ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มีการมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่หอประชุมเทศบาลตำบลเปื่อย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและก็บรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะประธานกรรมการ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางยุพินบุตรดีวงศ์ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าว ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง แต่ก็บ่ได้มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต การได้รับสิ่งของพระราชทานก็ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ โดยหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญ บ่ว่าจะเป็นทางสำนักงานเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานประชาสัมพันธ์ ที่ว่าการอำเภอลืออำนาจ ส่วนราชการระดับอำเภอ เทศบาลตำบลเปือย ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และกับประชาชนจิตอาสา ต่างได้ร่วมกันมอบเงินและก็สิ่งของที่จำเป็น ให้แก่ครอบครัวผู้ที่ประสบอัคคีภัย เพื่อซอยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนั่นเองค่ะ